คำเตือนคำเตือนเฮียไม่ต้องสนหรอก ไปกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นชื่อให้
APOLLO
<coughs> วันนี้เรามานะ ไม่ใช่แบบ bonus time หรอกไม่ใช่อะไรหรอก เหงาเหงาอีกแล้วอ่ะ เรือช่วง bonus time เขายังไม่มานะ ไปมี มา29,000นะ bet จัดไปเลย40อะไรกระโหลกกะลา bet 100ไปเลย หมุนสัก50ไป เทอร์โบด้วยเทอร์โบด้วย เสียเพิ่มเทอร์โบสักนิดนึง ตายหาวหน่อยนะกู น่าจะหมูแล้วทุกคน ไปโอ้โหมาจัดไป300เยี่ยม ไป อีก นิดนึง เยี่ยม ดันโอ้โหใจจะวายละ โหคน นี่นะ ช่วงเวลา bonus time มันก็ลำบากอย่างนี้แหละ ช่วงเวลา bonus time นะทุกคน น่าจะดีกว่านี้อ่ะ เจ๋ง ไป ดู มีนะมีนะเฮ้อ5 บาท ดู115 บาท เพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้ว80 80เยี่ยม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  มาอีกดิ ไม่ มันไม่มีวะ <coughs> ไป นี่เป็นไงล่ะ ไงล่ะ แตกซะแบบ ดู120 บาท เนี่ยเป็นไง120 บาทคน จัดไปวัยรุ่น รุ่นไหนไม่รู้ดูเอง นะ จ๊ะจุ๊บ นี่เป็นไงเป็นไงมาอีกแล้ว20 บาท จังหวะนี้นะเราต้องแบบ ทำให้มันกระปรี้เป่า หมุนเองไงโอ้โหพอดูหมุนเองไง ไปไปไป Go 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 นะไม่ใช่ girl girl นะผู้หญิง ไป ดูคนไหลเปล่าไหลเปล่าไหลไม่ไหลเว้ย ไปฟิลเตอร์ฟิลเตอร์เนี่ยแหละหนทางของเราเลยแหละฟิลเตอร์โหทุกคน ได้กี่อันนะ6อันปะใช่ปะเมื่อกี้นับไม่ทัน เนี่ย6อัน6อัน นี่ไง ไงจัดไป ยอดเยี่ยม เยี่ยมยอด ตรงนี้นะวะ หนทางเพิ่มตังเรา ไม่มีแล้วอ่ะ คือผมอยากจะบอกทุกคนว่านะฮะ นี่เอาไม่มาอ๋อไม่ใช่มันต้องขาดไปอีกอันหนึ่ง ไป อาจจะไม่แบบ พูดฟังเข้ารู้เรื่องหน่อยนะทุกคนมันเหนียวคอ หนดของหวานไม่จริงมีตา จะไป900ดู นี่ไง360จัดไปจัดไป คูณไปดิ คูณไปดิมาโอ้ยไม่มีว่ะ มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม มันได้คูณเยอะหน่อยนะ โอ้โหไอพินทำไมเองมาไปอันที่3มาวะมากระจกอันเดียวที่2โอ้โห เท่าไหร่เนี่ยไปกดไปต่ออย่าไปหยองนะทุกคน ซื้อฟิลเตอร์ต่อ ดูจะได้กี่อันวะ ได้กี่อัน3 4ว่ะ4มาละ5 6ว่ะ6หรือ5เฮ้ย5ทุกคน ต้องมี6เอง6ว่ะ6อีกแล้วว่ะ แบบว่าจึ๊ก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 เลย ดู6อีกแล้วอ่ะ คนมัน ดวงจะดีอ่ะ ไป โอ้โหไอ้เจเองไม่มาช่องแรกวะ เหลือ10อันละ10รอบแล้วเหลือ10รอบเหลือ10รอบ โอ้โหจะบอกแล้วตังค์ที่ซื้อไปไม่มีอะไรเลย นี่ไง โอ้โหสุดยอด45 บาท ไป300จะไปต้องไปคูณเยอะๆละ นี่ไง90แล้วทุกคนต้องคูณเยอะๆแล้วปะ โอ้โหเนี่ยนะ เป็นเวลาที่แบบยอดแย่มากนะ สำหรับใครที่แบบ อยากเข้า bonus time นะทุกคนเขามีบอก เวลา ว่ามัน อะไรมันแตะแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะ เฮียอะไรตั้งไหนล่ะโถ สำหรับ คนที่อยากเข้านะ ก็ใต้คลิป จะมีอยู่อ่ะก็กดไปเรื่อยๆแหละจะพาไป นะทุกคน เป็นเขาใจดีมากเลยผมบอกเลย จะโยกทำไมเนี่ยโถ เฮ้ยคนมา900แล้วว่า เอาเรื่องนี่ไง คูณอีกที โอ้โหไม่คูณว่ะ ได้ แค่เท่าไหร่เนี่ย รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเลยนะ 2,700 ไม่ค่อยคุ้มเลยนะทุกคน ไม่เป็นไรยังเหลือ2ไม้2ไม้สุดท้ายเรามาดูไม้ตายดีฟ้า มาไม่มีว่ะ คันตาทุกคนโทษที เท่าไหร่เนี่ย 3,000 ยอดเยี่ยมเจียว ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเราไปกดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อฟิลเตอร์กันต่อ อย่าไปย้องมัน ได้เท่าไหร่1 2 3โอ้โหได้5ได้5เอง โอ้โห สุดยอด กระเทียมเจียว ไข่ดาว ไปเลยทุกคน ไป ไม่มี อะไรเลยเฮ้ยมาแล้วเอมาแล้วทุกคน120 120มีเปล่า มีเปล่ามีอีกเปล่า ฮัลโหลเฮ้ยโหได้ไอ้ตัววายแล้วทุกคน มาดิ นี่ก็แตกพุบบัมเลยดิโห คูณสู้ดับตับไปอะไรอย่างเงี้ย นี่น่าจะไป 2,800ได้อยู่ได้อยู่ แปลว่า ไป อุ้ย เฮ้ยคิวมาว่ะทุกคน มีคิวเยอะเลย ได้ไวอะ นี่เป็นไงนะเป็นไงนะจัดไป ทำไมอีกนิดนึง ไม่มีนะทุกคน ไม่มีสักอันไม่มีสักอัน ไป ไปต่อ นี่เป็นไงได้วายด้วย มาอีก มาเอ้ยมาอีก มาอีกเอาคูณ12ไปลูกพ่อ เห็นปะเห็นปะ นี่ก็เบเกอร์อีกอะสั่งได้ดังใจอะ เหลือ2ไม้สุดท้ายแล้วทุกคน เรา <coughs> มาดูกัน 1เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะมาว่ะ เอาเรื่องนี่มันไงโอ้โหทั้งแถบอะ เดี๋ยวก่อนเอ๊ะดูว่ามงกุฎยามจะมาอีกวะทุกคน พับไม่มีอะ ถ้ามงกุฎยามมันมาอีกนะเมื่อกี้ นี่มาเปล่าโอ้โหแล้ววายแทนอะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว คูณ15ไปลูกไปนี่ สุดยอด โอ้โห อ๋อฮะ เท่าไหร่ครับเนี่ย จัดไปดิ 5,500 ตอง5ทุกคน ว้าว สุดยอด 10,050เลยทุกคน ไปมืออีกสักนิดนึง นี่ ดูเดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวค่อยไปต่อนะทุกคน ดูความไหลลื่นลื่นไหลเดี๋ยวค่อยไปต่อ เบ็ดไม่ได้200แล้วกัน โห 15,000อย่าไปหยองทุกคนจัดไป เราต้องไป ดูแล้วมันจะ super very good เปล่า มัน super very bad โอ้ยโอ้ย จัดไปจัดไป นี่เป็นไงล่ะ เรา80เลยนะทุกคน เรา80เลยนะเรา80เลยนะ โอ้ยขันไตอะ ไป เจว่ะทุกคนมา เอ้ย ได้ไวอ่ะดูว่ามีตัวไหนมาอีกวะ จะ1,200เลยนะโอ้โห มาดูอันนี้จะได้คืนทุนหรือเปล่า <coughs> โอ้ยไม่ใช่7,200คน7,500มาดูนะว่าอันนี้จะได้คืนทุนหรือเปล่า ไป เอ้ยมงกุฎย่ามาว่ะ สุดยอด เฮ้ย10ไม่มา10ช่อง3มันไม่มาทุกคน ติ๊กตอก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 ติ๊ก ไปสนใจเกมกันดีกว่า นี่นะตัวเคขาดไปอันนึงเฮ้ยได้ตัววายมาทุกคน วายมาอย่างนี้มีอะไรไหมทุกคนมี ต้องมีดิ นี่ไง3,600ใช่ไหม12,000ได้คืนหรือเปล่านะ จะได้คืนทุนเปล่า มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า อีกนิดนึงไม่น่าเอ้ยเอ้ยเอต้องลงมาแล้วป่ะจังหวะนี้ เอนายต้องลงมาช่อง ทำไมนายไม่ลงมาช่องกลาง เอ้ยโห ถ้าเอลงมาเมื่อกี้ตัวนั้นได้เลยนะนี่ไงได้เจด้วย ตัวเคลงมา โอ้13,000ทุกคน อ่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าเนาะ สำหรับใครที่ชอบก็ นะ สักนิดนึงสักนิดนึงก่อนจาก และสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง คลิปใหม่ๆจะไม่พลาดนะทุกคน และสำหรับเรื่องมาลัสไทม์นะก็ ที่เดิม ที่ประจำ ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเลย นี่ดูสายตาดูสายตา นี่ ไป แล้วก็ keyword วันนี้นะทุกคน ผมพูดคำว่าใช่ ใช่ ผมพูดคำว่าใช่ไปกี่คำ จะไปสัก50 50ป่ะ 100ดีฝ่า นะ100 100สำหรับวันนี้ผม จะพงขอ ลาไปก่อนนะทุกคน และสำหรับคลิปหน้าใครอยากทำอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกัน ไม่ใช่หรอกเจ็บกระเดือก บ๊ายบาย นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
南无哈来达那多来呀耶，南无阿弥耶，婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶，摩诃萨埵婆耶，摩诃迦。